นี่คือสภาพเฮลิคอปเตอร์แบบแบล็คฮอคและแบบ MD 530 ซึ่งใช้ในการสอดแนมและจู่โจมระยะใกล้ ถูกทิ้งไว้หลายลำในสนามบินกรุงคาบู ประเทศอัฟกานิสถาน หลังกองทัพสหรัฐถอนทหารชุดสุดท้ายออกไปแล้วก่อนเส้นตาย 31 สิงหาคม 2564 โดยบทเรียนจากสนามบินกันดาฮาที่กองทัพอัฟกันทิ้งฐานจนกลุ่มตาลิบันเข้ายึดครองอาวุธยุทโธปกรณ์รวมถึงอากาศยานมากมายทำให้กองทัพสหรัฐต้องทำลายชุดกลไกและสมองกลทางอิเล็กทรอนิกส์ของเฮลิคอปเตอร์แบบแบล็คฮอคและเครื่องบินลำอื่นๆ อาทิเครื่องบินลำเลียงแบบ 430 เครื่องบินพาณิชย์ เพื่อไม่ให้กลุ่มตาลิบันนำอากาศยานเหล่านี้กลับมาใช้งานได้ และนี่คือภาพที่กลุ่มตาลิบันนำเฮลิคอปเตอร์แบบแบล็คฮอคขึ้นบินเหนือน่านฟ้าติดธงตาลิบัน เพื่อประกาศศักดาแห่งชัยชนะ แล้วโฉมหน้าผู้นำคนใหม่ของตาลิบันเป็นใคร มูลค่าความเสียหายและอนาคตอัฟกานิสถานในยุคตาลิบันจะเป็นอย่างไร วันนี้เรามาติดตามกันครับเฮลิคอปเตอร์แบบแบล็คฮอคถูกกลุ่มตาลิบันนำออกมาบินโชว์แสดงความสามารถ และเป็นเครื่องการันตีได้ว่า หากอากาศยานที่กองทัพสหรัฐทิ้งไว้สามารถใช้งานได้ กลุ่มตาลิบันก็พร้อมที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้ต่อไป นอกจากนี้ตาลิบันประกาศตามหาอดีตนักบินกองทัพอัฟกานิสถานที่ได้รับการฝึกฝนอย่างดีจากสหรัฐ ให้มาขับเครื่องบินที่สหรัฐและชาติพันธมิตรทิ้งเอาไว้จำนวนมาก ก่อนที่จะถอนกำลังทหารที่เหลือออกจากอัฟกานิสถานเวลานี้กองทัพอากาศตาลิบันมีเฮลิคอปเตอร์แบบแบล็คฮอคมูลค่าลำละ 6 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และเครื่องบินลำเลียง มูลค่าลำละ 14 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมถึงเครื่องบินโจมตี A-29 ไว้ในครอบครอง คาดการณ์ว่ามีเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์รวมทั้งสิ้นเกือบ 80 ลำ อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีรายงานแน่ชัดว่าเครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์กี่ลำที่สามารถใช้งานได้จริง
Get everybody out that we wanted to get out. But I think if we'd stayed another 10 days, Louis, we wouldn't have gotten everybody out that we wanted to get out.
ทางนี้ พลเอกเคนเนตแมคเคนซี่
And there's
ผู้บัญชาการกลางกองทัพสหรัฐภูมิภาคตะวันออกกลาง ระบุว่ากองทัพสหรัฐได้ทิ้งอากาศยานจำนวน 73 ลำ ยานพาหนะเกือบ 100 คัน และอุปกรณ์อื่นๆไว้ในกรุงคาบู แต่ทั้งหมดถูกทำให้ใช้การไม่ได้แล้ว ก่อนที่สหรัฐจะถอนกำลังออกไป อย่างไรก็ตามที่สนามบินเมืองกันดาฮา กลุ่มตาลิบันนำเฮลิคอปเตอร์แบบแบล็คฮอคที่สหรัฐมอบให้รัฐบาลอัฟกานิสถานออกมาขับเล่น โดยก่อนที่ทหารสหรัฐจะถอนทัพ ตาลิบันยึดอากาศยาน และเฮลิคอปเตอร์ได้ 40 ลำในทั่วอัฟกานิสถาน โดยมีแบล็คฮอคอย่างน้อย 4 ลำ ซึ่งรวมถึงที่ยึดได้จากสนามบินกันดาฮาอีก 2 ลำ ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าตาลิบันใช้เฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคได้ไปอีกไม่นาน เนื่องจากจำเป็นต้องมีการบำรุงรักษา และการเปลี่ยนอะไหล่จากสหรัฐ แต่เครื่องบินขับไล่ Mi-17S จำนวน 32 ลำ ที่อยู่ในอัฟกานิสถานยังสามารถใช้งานได้ต่อไป ล่าสุดนักรบตาลิบันขับรถแฮมวี่และยานเกราะของสหรัฐหลายคันที่ยึดมาได้ ขับโชว์ไปรอบเมืองกันดาฮาทางตอนใต้ของอัฟกานิสถาน และนำยุทโธปกรณ์ทางทหารของกองทัพสหรัฐที่ยึดไว้ได้ มาโชว์ในขบวนพาเหรดด้วย เมื่อมาดูอาวุธยุทโธปกรณ์ของตาลิบันที่ได้รับมรดกจากกองทัพอัฟกานิสถานในเวลานี้ มียานพาหนะทหารราว 75,000 คัน เป็นพาหนะทางยุทธวิธีราว 50,000 คัน รถฮัมวี่ 20,000 คัน ยานพาหนะต้านกับระเบิดราว 1,000 คัน และรถลำเลียงพลหุ้มเกราะราว 150 คัน ทั้งหมดได้รับมาจากสหรัฐ โดยนับตั้งแต่ปี 2544 สหรัฐทุ่มงบประมาณไปราว 83,000 ล้านเหรียญสหรัฐ เฉพาะการฝึกและติดอาวุธให้กับกองทัพอัฟกัน รวมถึงการส่งมอบอาวุธทหารราบ 600,000 ชิ้น รวมทั้งปืน M16 และอุปกรณ์สื่อสารอีก 106,000 ชิ้น นอกจากนี้ยังมีกล้องที่ช่วยให้มองเห็นตอนกลางคืน อีกประมาณ 16,000 ชิ้น และเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเพิ่งส่งเฮลิคอปเตอร์ใหม่อีก 7 ลำไปยังกรุงคาบู ทั้งนี้อากาศยานหลายชนิดถูกทิ้งไว้ในกรุงคาบู ทั้งเฮลิคอปเตอร์ MD-530 ซึ่งใช้ในการสอดแนมระยะใกล้ รวมถึงเครื่องบินจู่โจมเบา A-29 ราคาลำละไม่ต่ำกว่า 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือลำละ 322 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงพลชีนุก CH-46 เครื่องบินลำเลียง 430 ถูกทิ้งไว้บนรันเวย์ ซึ่งถือเป็นมูลค่าความเสียหายที่ไม่น้อย และทุกอย่างสามารถแปรสภาพ หรือจำหน่ายเป็นรายได้ให้กับกลุ่มตาลิบันได้ ขณะที่ชาติแรกที่เข้ามาสัมพันธ์ทางการทูตกับตาลิบันอย่างเป็นทางการ กลับไม่ใช่จีน รัสเซีย หรือชาติที่เป็นคู่อริของสหรัฐ แต่กลับเป็นอินเดีย หนึ่งในพันธมิตรของสหรัฐ หลังกระทรวงการต่างประเทศของอินเดียเปิดเผยว่า นายดิพัฒน์มิสตาน เอกอัครราชทูตอินเดียประจำกาตาร์ จัดการเจรจากับผู้นำระดับสูงของกลุ่มตาลิบัน เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม หลังสหรัฐถอนทัพพ้นอัฟกานิสถาน ซึ่งเป็นการประชุมทางการทูตอย่างเป็นทางการครั้งแรก นับตั้งแต่กลุ่มตาลิบันเข้ายึดอำนาจในอัฟกานิสถาน ทั้งนี้อินเดียมีความกังวลเกี่ยวกับกลุ่มตาลิบันมาอย่างยาวนาน เพราะตาลิบันมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับปากีสถาน ซึ่งเป็นความขัดแย้งรุนแรงกับอินเดีย โดยอินเดียและตาลิบันหารือกันถึงความปลอดภัยของชาวอินเดียที่ยังตกค้างอยู่ในอัฟกานิสถาน นอกจากนี้นายมิสตานยังได้แสดงความกังวลว่ากลุ่มติดอาวุธต่อต้านอินเดียจะใช้อัฟกานิสถานเป็นฐานโจมตีอินเดีย จึงต้องเร่งสร้างความร่วมมือ ซึ่งกลุ่มตาลิบันต้องการสร้างความสัมพันธ์ทางการเมืองและเศรษฐกิจกับอินเดีย ที่ผ่านมาอินเดียลงทุนไปกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์เข้ามาพัฒนาในอัฟกานิสถาน และสร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัฐบาลอัฟกานิสถานที่มีสหรัฐหนุนหลัง แต่การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของกลุ่มตาลิบันทำให้รัฐบาลอินเดียเผชิญเสียงวิจารณ์ในประเทศสำหรับการไม่เปิดช่องทางการสื่อสารกับกลุ่มตาลิบันทำให้อินเดียกลายเป็นชาติแรกที่เปิดช่องทางการทูตอย่างเป็นทางการกับกลุ่มตาลิบันในเวลานี้ ด้านลามิด อาลักบารอฟ ผู้ประสานงานด้านมนุษยธรรมของสหประชาชาติ เตือนว่าอัฟกานิสถานกำลังจะเผชิญวิกฤตขาดแคลนอาหารภายใน1 เดือน จะทำให้1 ใน 3 ของประชากรอัฟกานิสถานต้องทุกข์ทรมานกับความหิวโหย ขณะที่อัฟกานิสถานกำลังเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจอย่างหนัก ราคาอาหารในอัฟกานิสถานแพงขึ้นประมาณ50%และราคาน้ำมันแพงขึ้น75%ในสภาพที่อัฟกานิสถานยังไม่มีรัฐบาลชุดใหม่ และยังไม่รู้ว่าจะได้รับการรับรองจากประชาคมโลกหรือไม่ ทำให้ความช่วยเหลือจากต่างชาติถูกตัดออกไป ซ้ำเติมกับปัญหาวิกฤตด้านการขาดแคลนอาหาร หลังจากนี้คงต้องจับตามองรัฐบาลชุดใหม่ของตาลิบันที่นำโดยนายไฮบาดุลเลาะห์ ฮักอุนซาดา ผู้นำสูงสุดของกลุ่มตาลิบัน ผู้ที่จะมีอำนาจเบ็ดเสร็จในสภาที่ปรึกษาสูงสุด โดยเฉพาะการออกมาระบุว่าจะสร้างเอกภาพ เชื่อมสัมพันธ์กับทุกฝ่ายทั้งภายในและต่างประเทศ แต่คำมั่นสัญญาไม่สำคัญเท่ากับผลของการกระทำนับจากนี้